กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับสมันตปาสาธิกาหน้าสามร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ยัส สะเจยัสสะวสาวาสิกังปัตตังโส วิพมติเป็นต้นไปสเจหากว่าวสาวาสิกังผ้าจำนำพรรษาปัตตังถึงแล้วยัสสะแก่บุคคลใดโสปุคโลบุคคลนั้นวิพมติ ลาสิกขาเสียแล้ว กาลังวากโรติหรือกะทำ หรือ มรณภาพเสียแล้วหรือมรณภาพไส มนุษย์จะและชาวบ้านปุฉันติก็ถามว่า กาสามห้ากังวาสาหาวัสสาวาสิกังปัตตังผ้าวัดสาวาสิกะของข้าพเจ้าถึงแก่ภิกษุใด ภิกษุ นั้น อาจิคีตพังพึงบอกผ้าจำนำพรรษายะถาตามความเป็นจริง พึงบอกแก่ ชนเหล่านั้นตามความเป็นจริงสเจถ้าว่า เตชนาชนเหล่านั้นวะทติกล่าวว่าเตมะข้าพเจ้าถวายตุมหากังแก่พวกท่านหรือแก่ท่านทั้งหลาย ผ้านั้น ตั้งวัสสาวาสิกังผ้าวัสสาวาสิกะนั้นปาปุนาติย่อมถึงภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นอัฏฐะถ้าว่า เทนติมนุสสาชาวบ้านทั้งหลาย ถวายแก่สงฆ์หรือแก่คณะ ผ้านั้นปาปุนาติย่อมถึงแก่สงฆ์หรือแก่คณะสเจหากว่าภิกขุภิกษุทั้งหลายวสุปคตาผู้จำพรรษา สุทธปังสุกูริกาโหนติเป็นผู้ถือผ้าบางสกุลล้วนทั้งนั้นก็ย่อมเป็นนะ ภิกษุพึงนำผ้าจำพรรษาวสาวาสิกังทินังที่ชนนำมาถวาย ทำให้เป็นเสนาสนะบริขารเสนาสนะบริขาลังทะเปตพังเก็บเอาไว้ หรือกาตพานิพึงทำให้เป็น พิมโพหนะหมอนเป็นต้น ฉะนี้แลอิติ อีทางนี้เนวาสิกะวตังเป็นวัดสำหรับเจ้าถิ่นย่อมเป็นเสนาสนะคาหะวินิจโยนิติโต วินิจฉัยในเรื่องอุปนันทะดังต่อไปนี้ ในคำว่า ตัทธมยาโมคปุริสาคาอิตังอิทะเป มุกกันมุกกัง นี้พึงทราบเนื้อความ อายังอโถปะพึงทราบเนื้อความดังต่อไปนี้ ยังเสนาสนังเสนาสนะใดตยา เสนาสนะใดตัถะในกรุงสาวัตถีตยาอันเธอ เสนาขหิตังถือเอาแล้วตังเสนาสนะเสนาสนะนั้น คันหันเตนะ อิทะ มุกกังโหติย่อมเป็นอันเธอถือเอาแล้วนั่นแล สละแล้วในคามะคามะกาวาสนี้ อิทะนะคามะกาวาสนี้มุกกังนี่สละแล้วนะครับมุกกังเป็นอันเธอสละแล้ว ตนะอันหนึ่ง เธอเมื่อกล่าวอยู่ว่า ผู้มีอายุ อิธานิบัดนี้ อาหังเรามุญจามิ สละย่อมสละ ใน คามะกาวาสนี้ย่อมสละในคามะกาวาสนี้อิทะนะครับ ดังนี้ตังเสนาสนังเสนาสนะนั้นมุกกังเป็นอันเธอสละ ตัตระในคามะกาวาสนั้นแล เอววังปการเรนะด้วยประการและอย่างนี้ตะวังเธอ ปริพาหิโร เป็นคนภายนอกในอาวาสทั้งสอง ส่วนวินิจฉัยในคำนี้ พึงทราบดังนี้ การถือย่อมระงับได้ขหนังนะครับ ปะ ติปปัสสัมปติย่อมระงับได้ขเหนะด้วยการถือเอา อารโยความอะไรปะ ติปปัสสัมปติปติปติปะติปปัสสัมปติย่อมระงับได้ ขหเนนะด้วยการถือ ขหานังการถือปะติปปัสสัมปติย่อมระงับได้อารเยนะเพราะอะไร อารโยความอะไรปะติปปัสสัมปติย่อมระงับอารเยนะเพราะอะไร กระถังถามว่าย่อมระงับได้อย่างไร วิสัชนาแก้ว่าภิกษุเอกโจภิกษุบางรูปอิทะในศาสนานี้ ข้าเหตวาถือเอาเสนาสนังเสนาสนะเอกสมิงวิหารเรนในวัดแห่งหนึ่ง แล้วคันตวาก็ไปสามันตวิหารังสู่ วัดใกล้เคียง คันหาตีย่อมถือเอาตัตระในวัดนั้นแม้อีกวสุปนา ยิกะทิวเสในวันเข้าพรรษา การถือครั้งแรกของภิกษุนั้น ขหานางปาริมังขหานางการถือครั้งแรกตัสสะของภิกษุนั้นปฏิ ปัสสัมพติย่อมระงับอิมินาคะเอนะด้วยการถือนี้ อาปโรภิกขุบางรูปภิกษุบางรูปกตวากธรรมอารยมัตตัง อาการเพียงความอะไรว่า วาสิสามิเราจะอยู่อิทะในวัดนี้แล้วจึงไปวัด ใกล้เคียงสามันตวิหารังกันตวา คันหาติย่อมถือเอาเสนาสนังซึ่งเสนาสนะตัทธวิหารเรในวัดนั้นนั่นแล อารโยความอะไรปุริโม ก่อน อารโมก่อน ปฏิครั้งก่อนปฏิปสัมปติย่อมระงับได้ อิมินาคันเนนะด้วยการถือนี้มีของภิกษุนั้นด้วยนะ ความอะไรที่มีก่อนของภิกษุนั้นนะครับ เอโกภิกษุรูปหนึ่ง อิทาวสิสามิ อาระยังวา เสนาสนังวากเหตวาอาระยังวากตวาถือเสนาสนะทำอะไรว่าอิทาวสิสามิเราจะอยู่ในวัดนี้ คันตวาแล้วจึงไปสามันตาวิหารังสู่วิหารใกล้ คันหติย่อมถือเสนาสนังเสนาสนะตัตถวิหาเรในวัดนั้น หรือทำอะไรว่า อาระยังวากโรติอิทะบัดนี้ อาหังวสิสามิเราจักอยู่อิเท วิหาเรในวัดนี้ ดังนี้ การถือของเธอ อิตินะครับแปลก่อนเลยอิอิจะเนี่ยคืออิติด้วยอาการอย่างนี้ ข้านางการถืออัสสะของเธอ การถือของเธอ การถือของเธอย่อมระงับเพราะอะไรบ้าง ปฏิสัมปัต ปฏิปฏิปสัมปติย่อมระงับอาระเยนะอ๋อแค่นี้ครับ อาระเยนะขหานังเติมคำว่าปฏิปสัมปติเข้ามาการถืออัสสะของเธอปฏิปสัมปติย่อมระงับอาระเยนะวาด้วยอะไรบ้าง อารโยอะไรปฏิปสัมปติย่อมระงับไปอารเยนะด้วยอะไรบ้าง หรือเพราะอะไรบ้าง ภิกษุนะครับภิกขุภิกษุติฏฐติย่อมตั้งอยู่ สัพพัทธะ ในการคหเนนะย่อมดำรงอยู่คหเนในการถืออาริเยหรือในอะไรปัจจิเมปัจจิเมครั้งหลังๆตพัทธฐานเนในที่ทั้งปวงโยปนะอหนึ่งภิกษุใด เสนาสนังกเอตวาถือเอาเสนาสนะเอกสมิงวิหารเร ใน วิหารหนึ่ง ไปด้วยคิดว่าคัจฉติ เราจักอยู่ในวิหารนี้ดังนี้ ตัสสะอุปจารสีมาติกมเนใน ขณะที่ภิกษุนั้นก้าวล่วงอุปจารสีมาเสนาสนะคาโห คานถือเสนาสนะปฏิปัสสัพสัมพติย่อมระงับไปปณะสเจปณะแต่ แต่สเจหากว่า ภิกษุ คันตวาไปด้วยคิดว่า อ๋อปณะยะทินะครับแต่หากว่านะ ยะทิปณะแต่หากว่า ภิกขุภิกษุคันตวาไปด้วยคิดว่าสเจหากว่า ตถาในวัดนั้น ผาสุงภวิสติจักมีความสำราญ เราก็จักอยู่ โนเจหากไม่มีความสำราญ อาคมิสสามิเราจักไปดังนี้ อาภาสุกะภาวังทราบ ว่าไม่มีความสำราญ จะไปในภายหลัง เช่นนี้ ย่อมควรใส่เอวังมานะครับเอวังเช่นนี้ย่อมควร หรือการไปเช่นนี้ย่อมควร โยภิกษุใด มหันตะโรเป็นใหญ่กว่ากัน ทหระตโรโหติหรือเป็นเด็กกว่ากัน โดยพรรษาสอง โดยสองพรรษาทวีอีวัดเสอี เพียงสองพรรษา ติวัสสันตโรนามะชื่อว่าผู้มีพรรษาผู้มีภายในพรรษา สาม ในคำว่าติสัน ติวัสสันตเรนะนี่ จะแปลก่อนก็ได้นะ ในคำว่า ติวะติวสันตเรนะนี้ ภิกษุใด เป็นใหญ่กว่ากันหรือว่าเป็นผู้น้อยกว่ากัน เพียงสองพรรษา ภิกษุนั้นชื่อว่า ติวัสสันตโรนามะ ผู้มีภายในผู้ผู้มีในภายในสามพรรษา โยปนะฝ่ายภิกษุใดมหันตโรวาเป็นใหญ่กว่าทหรตโรวาหรือว่าเป็นเด็กกว่า เอเกนะวัสสันเตนวัดเส วัดเสนะเพียงพรรษาเดียว โยวาปนะก็หรือว่าภิกษุใดสมาณวัตโสมีพรรษาเท่ากัน วัตตพังนัตถิไม่มีคำจะพึงกล่าวในภิกษุนั้นเลย ฝ่ายภิกษุใดอิเมจะ ก็ภิกษุอ่าฝ่ายภิกษุใดแปลไปแล้วนะจริงอยู่ภิกษุเหล่านี้สัพเพทั้งหมด ลัพพติละพันติย่อมได้ นิสีทิตุงเพื่อที่จะนั่ง ทะเวทะเวหุตวาเป็นคู่คู่กัน มันเจวาปีเถวาบนเตียงหรือว่าบนตังอันเดียวกัน ที่นั่งใดย่อม พอแก่สามคน ฐานางยังฐานางที่นั่งใดปโหติย่อมเพียงพอ ตินนันนางภิกขุนางแก่ภิกษุสามลูก ตั้งฐานังที่นั่งนั้น สังหาริมังวาโหตุจะเป็นของเคลื่อนที่ได้ก็ตามอสังหาริมังวาโหตุจะเป็นของเคลื่อนที่ไม่ได้ก็ตาม ภิกษุ นิสีทิตุงวัตติภิกษุย่อมควร เพื่อที่จะนั่ง บนที่นั่งเห็นปานนั้น ตถารูเป ใช่แต่เท่านั้น ย่อมได้เพื่อนั่ง บนที่นั่งเห็นปานนั้น แต่ใช่แต่เท่านั้น อาทาระ บทว่าอาสเน เป็นอาทาระในนิสีทิตุง บนแผ่นกระดาน จะนั่งร่วมแม้ในสมบัติก็ควร จะนั่งร่วมแม้ก็ควร ตรงนี้ต้องใส่ นิสีทิตุงลัพพติมานะ นิสีทิตุงตัวเนี้ย แต่งตัวหน้ามาก็ได้นิสีทิตุง ละพันตินะภิกษุทั้งหลายนะครับ ภิกษุทั้งหลายละพันติย่อมได้นิสีทิตุงเพื่อจะนั่ง ตถารูเป ละภะกะขันเด บนที่นั่งเห็นปานนั้น ตถาตถารูเปนิสีอันนี้อ๋อแค่ตถารูเปนะ บนที่นั่งเห็นปานนั้นใช่แต่เท่านั้น บนที่นั่งเห็นปานนั้นใช่แต่ ใช่แต่เท่านั้น บนแผ่นกระดานอปิ อีกอย่างหนึ่ง ใช่แต่เท่านั้นไม่แน่ใจนะศัพท์ไหนไม่รู้นะใช่แต่เท่านั้นอปิจาอีกอย่างหนึ่ง บนแผ่นกระดานปะกะในกระดาน น่าจะแปลเข้ามาเหมือนเดิมว่า ย่อมได้เพื่อจะนั่ง ตถารูเป บนที่นั่งเห็นปานั้นอปิจาอีกอย่างหนึ่งอปิจาเอออปิ บ้างนะย่อมได้เพื่อจะนั่งบนแผ่นกระดาน บ้างอปิบ้างอปิแม้บ้างนะ น่าจะต้องแปลเข้ามาสองครั้งนะ ย่อมได้เพื่อจะนั่งบนที่นั่งเห็นปานนั้น บนที่นั่งเห็นปานนั้นบนแผ่นกระดานบนแผ่นกระดานอปิบ้างอปิแม้บ้างนะ ในที่เห็นปานนั้นบ้างบนแผ่นกระดานบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าใช่แต่เท่านั้นนะครับ ภิกษุ จะนั่ง ภิกษุจะนั่งร่วม กับ อนุปสัมบันก็ควร บทว่าหัตถีนางหัตถิ กุมเพ อ้าวบทว่าหัตถินะขตังขะขะกัง หัตถินะขะกังคือ ปฏิทิตังภิกษุ ประดิษฐานอยู่ หัตถิคุมเพบนกระพอง บนกระพอง กระพองเสียนนะ ของช้างทั้งหลายบนกระพองช้างทั้งหลายบนกระพองเสียน บนหัวช้าง ได้ยินว่า คำว่า หัตถิกุมพังนะ หัตถิ หัตถิคณกะนี้ นามังเป็นชื่อ กตัสสะแห่งปราสาทที่ทำแล้วเอวังอย่างนั้นโอ้ต้องไปจำเอานะ ปาสาทัสสะนะครับกตัสสะปาสาทัสสะ หลายบทว่าสัพพังปาสาทะปริโภคังความว่า บานหน้าต่าง กวาตานินะบานหน้าต่างมันจะปีฐานิเตียงต่าง ตารวันตานิพัดใบตาล วิจิตตานิ วิจิตด้วยสุวรรณทองคำ รัชตะและเงินเป็นต้น สุวรรณรัชตะมยานิปานียคตานิ หม้อน้ำปานียคตานิ สุวรรณรัชตะมยานิทำด้วยเงินเอ้ทองคำและเงิน หรือว่าปานียสราวกานิ เครื่องใช้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งยังกินจินี่นะ เครื่องใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง จิตตกามกตังสพัง หรือว่าเครื่องใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ มีลวดลายงดงาม กระทำด้วยจิตรกรรม ทุกอย่าง วัตติควรย่อมควร ปานียวะ ปานียสราวกะ ขันน้ำหม้อน้ำ อ๋ออันนี้สระนี่แปลว่าขันนะ ปานียคตานิ หม้อน้ำปานีย สราวกานิขันน้ำ สุวรรณรัชตมยานิทำด้วยทองและเงินก็ดี ยังกินจิคือหรือว่าเครื่องใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งจิตกรรมมะกตังเขาทำด้วยจิตกรรม สาพังทั้งหมดวัตติย่อมควรหรือย่อมควรทุกอย่าง วะ ทันติชนทั้งหลายกล่าวว่า เทมะข้าพเจ้าทั้งหลายจะ ให้ ทาสีธาตุ ทาสีธาตุ ให้ธาตุทาสีทาสี สวนทาสีทาสาเขตะวัตถุ โคมหิสัง ธาตุทาสีนาสวนโคกระบือแก่ ปราสาท ขหนะกิจจังนัตถิไม่มีกิจจะรับแผนกหนึ่ง ปาตอเอกอเตกังปาเตกังแผนกหนึ่งปาเตกังคล้ายๆก็วีสุงนะปาเตกัง หน้าสามร้อยแปดสิบนะครับสามร้อยเจ็ดสิบแปด สามร้อยแปดสิบ เมื่อจะรับปราสาทเมื่อภิกษุจะรับปราสาทปาสาเทปฏิคหิเต ก็เป็นอันรับไว้ได้แท้ ปฏิคหิตังโหติ ก็เป็นอันรับได้แท้อะไรเป็นประธานเนี่ยคหิตังเนี่ย เมื่อจะรับปราสาท จะขึ้นปราสาทก็ไม่ได้นะปราสาทเป็นปราสาทโท การรับนั้นเป็นอันเขารับได้แท้อย่างนี้ก็ได้ โอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับถึงหน้าสามร้อยแปดสิบ ขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ